สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นัดสัมภาษณ์งานไว้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ
เรซูเม่เหรอคะ
สมัครเป็นบัญชี musical ค่ะ
ฮะอ๋อ ที่นี่ไม่มีตำแหน่งบัญชี musical นะคะ มีแต่บัญชีค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ก็บัญชีแต่ว่าเราทำ musical ไปด้วยค่ะ
อ๋อ ปกติแล้วบริษัททั่วไปก็มีแต่แผนกบัญชีนะคะ บัญชี musical ไม่มีหรอกค่ะ
ก็ musical ก็พูดเป็นเพลงใช่ไหมคะ อันนี้บัญชี musical ทำบัญชีเป็นเพลงค่ะ
อุ๊ยนี่คุณไปดูที่ไหนมาคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็มีแต่แผนกบัญชีค่ะ ถ้าแบบนั้นเนี่ยน่าจะมีแต่ในหนังแล้วก็ในละครนะคะ
ทำได้ค่ะ ทำได้
คุณทำได้เหรอคะ
ค่ะ บัญชี musical
ถ้างั้นถ้าคุณทำได้งั้นคุณโชว์ให้ดูหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไง
อุ้ยได้เลยค่ะ <coughs> คนมาวางบิล มีเงินให้ไหม ลูกค้าของเราจ่ายเงินหรือยัง ฉันว่าไม่ เอาแล้วนั่นไง เฮ้ย ทำยังไงดี ประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณเป็นคนมีความสามารถนะเนี่ย เฮ้ยทำยังไงดีอะคือฉันก็ไม่ได้มีตำแหน่งที่จะรับคุณเข้าทำงานได้อะค่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันไปตามบอสมาให้นะคะ โอ้ยถ้างั้นคุณรอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปตามบอสมาให้ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย คน มา คนมาวางบิน โอ้ย อุ้ยมาแล้ว
โอ้แคบแคบแคบ ขายาว
อุ้ยดีใจจังเลยค่ะ หันสี่เลย
ครับอุ๊ย
อ๋อ นี่บอสของเราเองค่ะ เดี๋ยวแนะนำบอสให้รู้จักนะคะ คนแรก บอสเฟอร์นิเจอร์คิมค่ะ
ว้าว สวยมากเลยครับวันนี้พี่คิม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คนที่สองบอสเหม่งจ่ายค่ะ
โอ้ ใครก็ได้
อ้าปากไม่หุบเลยอะ
ตบปากเหม่งจ่ายทีได้ไหมฮะ
คนที่สามบอสกล้อง USA ค่ะ
อ๋อ ตายแล้วมองเผินๆนึกว่าคุณอากรุงศรีวิไลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนสุดท้าย
ไม่ฟังกันเลย
บอสออสปามี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ออสปามี่ครับ
อ๋อปามีด
ครับผมครับผมน้องเข้ามาออดิชั่นเหรอครับวันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ว้าว
แต่ว่าที่เคยเห็นมันต้องหันหลังก่อนไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อนโยบายของบริษัทเรานะคะถ้าไม่ชอบให้หันหลังกลับค่ะ
โอ
อ๋อ หันห้น้าก่อนไม่ชอบค่อยหันหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริษัทของเราเดินหน้าทุกวันนะครับ
กลับ โอ้
ก่อนที่เราจะเดินหน้าเป็นเฮียเฮียเฮียอะไรฮะเฮียใหญ่ อ้าปากทำเหี้ยตลอดเวลา
พี่ก้องเอาไม้แยงเข้าไปได้ไหมฮะ
เป็นใจมีความสุขอะ
อ่า
แต่ว่าคุณต้องร้องเพื่อจะ อยู่ในบริษัทของเรานะครับ
ใช่
เพราะถ้าผ่านออดิชั่นเนี่ยได้อยู่แน่นอนครับ
อ๋อได้เลยค่ะชอบร้องดังร้องเบาคะ
อืม
ตาม feel นะครับ
ใช่ใช่ครับถ้าดังมากก็ดู
ครับ
fake อะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องนี้บอกกรุงได้เลยครับเรื่องนี้บอกกรุงได้เลยครับกรุงจัดให้ครับ
พี่ก้องจะมีอะไรจะชวนน้องมาอยู่ในทีมไหมฮะ
พี่ก็ สู้คนอื่นยากแต่ก็ระดับแม่ๆก็ชอบพี่ทุกคน
อืม
เดี๋ยวนะคะทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยอะคะ
เออ
เออใช่แบบนี้สุดท้ายได้ไปตลอดอะ
แต่ไม่ได้นะฮะถ้าน้องอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ยกบริษัทโคตรคูลให้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้น เริ่ม battle เลยไหมคะ
เอ้ย
โอ้ battle battle เลยเหรอคะ
ต้อง battle ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้านั้นคุณตังๆเลือกเลยค่ะว่าอยากจะ battle กับใคร
อ่า
โอ้ ดูแต่ละคนแล้วไม่น่าเลือกสักคนเลยค่ะ <laughs> เอ่ม
เลือกเลยค่ะ
เอาคนอ้าปากกว้างๆแล้วกันค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
พี่เบ่งใจ
เฮ้ย
คุณแบ่งจ่ายเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
แบบพี่เบ่งใจไม่เหลือไว้เล่นซีนต่อไปเลยนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ battle นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซีนต่อไปเงียบเดี๋ยวกูตบให้นะเม่งจ่ายนะ
โอเคค่ะ เริ่ม battle
โอเคเริ่มเลยนะคะ
มันอ้าปากเฉพาะโปสเตอร์ไอ้บ้านี่ก็อ้ายาวไอ้
รถไอ้เหี้ย
โอเคโอเคค่ะ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
ร้องด้วยสัตว์ร้องด้วย ร้องด้วย ร้องด้วย
รักเท่าไร ให้เท่านั้น อยากจะรู้
เนื้อเพลงก็อยู่บนทีวีสัตว์
วัดเล ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนื้อเพลง
พี่โดนตัวไหนมาคะ
วัดเลยไม่แพ้กัน
ไม่แพ้ใคร
วัดเลยไม่แพ้กัน
ว้าวโหสุดย้อด
โอ โอ้
สุดยอดค่ะโหสุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้ โค้ชก้องว่าไงครับ
เป็นไงบ้างคะโค้ช
ดีนะครับถ้ามีโอกาสผมอยากเรียนเชิญ
เฮ้ย
อุ้ย อย่าเพิ่งไล่มนต์ค่ะโค้ชก้องบอสก้องรอตัดสินอีกทีค่ะ
โอเคฮะ
แต่ว่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่า ถึงเวลาจะต้องพวกเราต้องเลือกกันแล้วครับว่า
อ๋อ
เราจะให้ใคร
ได้ค่ะ
อยู่บริษัทของเราและเราจะให้ใครกลับบ้านไป
อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เชิญโค้ช เลือกค่ะ
มันยากมากเลยครับ แต่ถ้า จะให้ผมเลือกจริงๆ ผมขอเลือก ผมขอเลือก
ดึงไหมฮะดึงก่อนนะไอ้จ่ายมันอ้าปากไม่ไหวแล้ว
ผมขอเลือก
เลือกเถอะอีเหี้ยเลือกเถอะอีเหี้ย กูตึงโบท็อกซ์ชิบหายแล้ว
ผมขอเลือก ตังๆครับ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะต่อไปนี้นะคะคุณตังๆนะคะ
ค่ะ
จะเข้ามาทำงานแทนตำแหน่งของคุณเหม่งจ่ายนะคะ เสียใจด้วยนะคะ คุณเหม่งจ่ายคุณถูกไล่ออกแล้วค่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ ฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็มาใหม่ปีหน้านะครับปีหน้าปีนี้ถือว่ามันผ่านไปแล้วนะครับคุณเหม่งจ่าย ดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยนะดีใจที่ได้เจอกันดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
คุณ
ขอบคุณมากครับเก่งครับเก่งมากเก่งมากเก่งมากครับ
ไล่ออกเลยเหรอฮะ
ไล่ออกเลยฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แค่ประทัดแค่นี้ไล่ออกเลยเหรอ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เหม่งจ่ายอยู่ไงอ่ะโอ้เหม่งจ่ายอยู่ไงอ่ะเหม่งจ่ายไม่มีงานว่ะ
เสียใจด้วยนะคะ
เสียใจด้วยค่ะ
งั้น ผมว่า น่าจะหมดหน้าที่พวกเราแล้ว
ใช่ฮะ
พวกเราไปก่อนไหมครับคุณเฟอร์นิเจอร์คิม
ไปเลยค่ะ
พร้อมนะครับ
ไปครับ 3 2 1เข้าติดแล้วฮะเข้าติดแล้วฮะ
รายการเจาะข่าวติดนะฮะ